สวัสดีครับพ่ออิน
สวัสดีค่ะแม่แอน
เราอยู่กันที่ฮาร์เบอร์แลนด์
ค่ะที่แฟชั่นไอส์แลนด์ชั้น
แฟชั่นไอแลนด์นะ
3 นะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเวทีเนาะ
ถูกแล้วค่ะเดี๋ยวจะมีเล่นเกมกิจกรรมกับแฟนๆที่มาเล่นสวนสนุกในวันนี้พร้อมกับเรานะคะเดี๋ยวลองติดตามดูกันค่ะ
มาเล่นเกมกับแฟนคลับกันค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ
รับลูกค้าทุกท่านนะคะ รวมถึงน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ ถึงเวลาของเราแล้ว ขอเสียงตบมือต้อนรับ 2MadamesTV ของเราด้วยค่ะ มาเลย นะคะเชิญบนเวทีเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวให้ครอบครัวนี้นะคะ แนะนำตัวเองกันนิดนึงค่ะ
ได้ครับพ่ออินนะครับ
แม่แอนค่ะ
น้องเกรซค่ะ
น้องเกด
น้องกายครับ
ตบมือให้หน่อยตบมือต้อนรับกันนิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะครอบครัวนี้มาไม่ได้มาธรรมดาวันนี้มาพาน้องๆร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวให้น้องกายกับน้องเกสนะคะ เล่นด้วยนะคะ ทีนี้ตอนเราจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องหาน้องๆมาร่วมสนุกนะคะพี่อยากได้สัก10 คน เดี๋ยวให้น้องเกสกับน้องกายเป็นคนเลือกเอาไหมโอเคปะคะอ่ะ10 คนนะคะ ขึ้นมาบนเวทีเดี๋ยวให้2 คนนะคะน้องๆ2 คนเลือกเลย
ใครอยากเล่นใครอยากเล่นยกมือเร็ว
ใครอยากเล่น
มาเร็ว
ขึ้นมาเลย เดี๋ยวให้น้องเป็นคนเลือกนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่อธิบายนะคะ ชื่อเกมแล้วก็วิธีการเล่น เคยนับเลขกันไหม ไม่ได้ยินเสียงเลยเคยนับเลขไหมคะ เคยใช่ไหมน้องกายกับน้องเกสเคยนะ แต่การนับเลขของพี่มันจะอีกแบบหนึ่งนะคะพี่จะให้นับถึง 20 นับถึง 20 นะคะ ฮะ ไม่ใช่นับ1ถึงนับ1ไปเรื่อยๆอ่ะลูกนะคะ จะนับถึงแค่20 นับได้คนหนึ่งไม่เกิน3เลขนะคะ ใครที่โดนเลข 20 เดี๋ยวออกรับ gift voucher นะคะ แล้วก็จะมีรางวัลใหญ่แจกให้ด้วย คนที่อยู่สุดท้าย โอเคไหมคะเดี๋ยวเรียงหน้ากระดานก่อนเรียงหน้ากระดานก่อน ขยับขึ้นมาหน่อยลูก น้อง ไปโดนที่ 20 ก่อน เดี๋ยวค่อยออกไปเรื่อยๆนะคะ เราจะหาคนเดียวเพื่อรับรางวัลใหญ่ โอเคไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
เริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ต่อทางนี้ต่อทางนี้
16 17 18
เอาสวยแล้ว19เร็ว19
19
อ้าวน้อง <laughs> ออกไปหนึ่งแล้วค่ะ
13 14 15 16 17
18
18 18 19
อ้าว รับของรางวัลนะคะน้องยังอยู่
12 13 14 15 16 17
สวยแล้ว
18 19
<laughs> น้องเกรซออก
1 2 3 4 5 6
ต่อครับต่อ
6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 16 17
18 19
ออกอีกหนึ่งค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 16 17 18 9
น้องกายโดน
โอเคคุณพ่อคุณแม่เตรียมมากี่คำถามคะวันนี้
เตรียมมา2คำถามไหม
พอหรือเปล่าคะ
เอาเชื่อมีกี่คำถาม
วอเชอร์มีกี่เท่าไหร่คะมี3ค่ะ
โอเคอ่ะสามคำถามนะ
มี3 อ่า
ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ 2MadamesTV นะคะถึงจะตอบได้นะคำถามแรกนะ ถามว่า น้องเกรซน้องกายอายุเท่าไหร่วางมือที่เข่าเตรียมตัวนะคะเริ่ม น้องคนนี้ลงนี่คนนี้ก่อนคนนั้นอ่ะ
มาเลยลูก อายุเท่าไหร่คะ
6
น้องอะไรอายุ6 ขวบ
น้องเกด
น้องเกรซ6 ขวบ ผิดค่ะอ่ะดีป่ะ
น้องเกด9 ขวบ
ถูกต้องอ่ะ
น้องกาย
น้องกาย
6
ถูกต้องค่ะ รับบัตรฟรีค่ะขึ้นมาค่ะ
ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอันนี้เป็นคำถามแรกนะคะโหสุดยอดมาก
อ่ะมอบ
เดี๋ยวให้น้องเป็นคนมอบ คำถามต่อไปค่ะคุณแม่
สำหรับคำถามที่สองนะคะ
ให้น้องเกรซถาม
ให้น้องเกด
หนูชอบสีอะไร
น้องเกรซชอบสีอะไรอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้เริ่มทีละคนทุกคนกอดอกไว้แน่นๆเลยนะคะ
เริ่มครับ
ตอนนี้ก่อนนะ
สีชมพูค่ะ
ผิดค่ะเอาไปนะคะ 1 2 3คนเสื้อขาวเสื้อขาว
วางมือ
สีม่วง
ถูกไหมคะถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
มารับเลยค่ะ
โอ้โห โหขนาดสียังรู้ <laughs> ยอม ใช่
คำถามสุดท้ายนะครับรับบัตรฟรีนะ ถามชื่อประเทศที่ครอบครัวเราเคยไปเที่ยวมาอย่างน้อยสามประเทศนะคะ
ถ้าใครดูคลิปนะคะตอบได้แน่นอนเพราะเราไปเที่ยวกันเยอะมาก
อ่ะพร้อมนะพร้อม หนึ่งสองสามเริ่ม ไหนนี่เหรอ
สามประเทศค่ะ
ประเทศอะไรบ้างคะ
ประเทศอะไรบ้างประเทศอะไรบ้าง
อึ้งอ่ะ เอาใหม่ต้องตอบชื่อประเทศให้ถูกนะคะอย่างน้อย3ประเทศนะคะ1 2 3คนไหนแอน คนนี้อีกแล้วค่ะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะ
ติ๊กตอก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 เอ
ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอก
เอ
ลาว
เราไม่เคยครับผิดค่ะอ่ะ เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
รัสเซียญี่ปุ่นเกาหลี
อ่า
ถูกต้องไหม
ถูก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 ต้องค่ะแล้วก็มารับรางวัลค่ะ
โอ้ ค่ะ โอเคก็จบไปสำหรับคำถามน้องเก่งมากเลยนะขนาดสียังจำได้รายละเอียดประเทศยังจำได้อีกโอ้โหเป็นหนูนี่
วันนี้แม่แอนใส่กางเกงในสีอะไร ไม่ใช่แม่ ล้อเล่น
โอเคอันนี้ก็เป็นคำถามนะคะเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งกิจกรรมเดี๋ยวจะให้น้องเกรซกับน้องกายร่วมด้วยนั่นก็คือเกมเก้าอี้ดนตรี
ว้าว
อ่ะเดินน้องคนไหนที่น้องเกรซกับน้องกายเลือกแล้วมาหาพี่ลูกเดินมาหาพี่
ครบยังคะ
เดินมาหาพี่อ่ะ
เท่าไหร่แล้วคะ
นับก่อน1 2 3 4 5 6แล้วค่ะ6แล้ว6แล้ว7ค่ะ8
เดี๋ยว
9ค่ะ10ค่ะโอเคครบแล้ว
โอเค
เริ่มเลยเพลงดับนะคะฟังเพลงนะ
ต้องเต้นด้วยนะคะต้องเต้นด้วยนะคะ โอ้โหโอ้โห เอาเดินเร็วๆคนนี้ ต้องเต้นด้วยนะคะอย่าเดินอย่างเดียวนะคะ โอ้โห เอาออกไปสองคนค่ะ
สองคนมานี่ลูกสองคนมานี่เลยมีค่ะมี
สองคนนี้มีรางวัลไหม
พร้อมแล้วเริ่มเลย
ใครโยกเยอะๆมีรางวัลพิเศษนะ ยัง จ้าจ้าจ้าเอาได้ เอาเป็นไง
เอามาสุดหล่อมาหาพี่ลูก
นี่ ได้รางวัลค่ะได้รางวัล
มาสองคนค่ะมานี่เลย ทำรางวัลอ่ะยืนค่ะยืน
ตอนนี้เก้าอี้เหลือทั้งหมด7ตัวไม่ต้องตี เดินมาแวะมาตีตลอด แสบจริงๆ
เร็วเร็ว
อาจ้าจ้ารู้ทัน
ยัง
เอา นั่นไงมัวแต่ตี กายมันมากอะกายสนุกมาก เอาต้องโยกกันด้วยนะคะเต้นกันด้วยนะคะ เอาแล้ว เอายังมีตัวนึงเอาทำไมเก้าอี้พอดีอ่ะ
อ้าวแสดงว่า อ๋อไหนนั่งซ้อนกันอ๋อนั่งซ้อนกัน โหแล้วดูความโอ้โห
แล้วใครอ่ะใครนั่งหลัง
ใครน่ะน้องไหนฮะ เดี๋ยวก่อนคนไหนนั่งเยอะกว่า
ตายแล้ว
คนนี้นั่งเยอะกว่า
รับรางวัลค่ะไม่ต้องเสียใจ
รับรางวัลเลยไม่เป็นไรลูกอ่ะลุกขึ้นรอบต่อไป
นะคะพี่น้องเสื้อชมพูลายต้นมะพร้าวนี่แข็งแกร่งมาก
บ้านนี้น่าจะได้
ทีมเสื้อชมพูออกไปแล้ว1คนค่ะ สีชมพูตกรอบไปอีกหนึ่งคนค่ะ
มา
โอ้ตอนนี้เกมกำลัง
ยืน ออกหนึ่งตัวเหลือสามนะ
ตื่นเต้นเรื่อยๆนะคะแม่แอนนะคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตอนนี้เหลือ3แล้วค่ะ
และน้องเกรซน้องกายยังอยู่
นั่นสิ
เหลือ1 2 3 4ตัวเล็กที่ออกแล้วแต่ไม่ยอมบอกติดที่นะคะ เฮ้ย
น้องกายออกครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
เอาร้องไห้ไปหนึ่งแล้วค่ะ เหลือ2ตัวเหลือ3คนนะคะเดี๋ยว
สองตัวค่ะ
ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
ชื่อชมพู่ค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
นิลินค่ะ
น้องเกสนะฮะนี่โอเคเกมนี่กำลังนี่ยังอยู่เหรอฮะ ตัวแถมตัวแถม
ไม่อยู่ห่างพี่เลย ยังโอ้ข้างหลังมีแกล้งด้วย โอ้ ยัง
เอาแล้วเอาแล้วเอา
เอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
อ๋อเกสยกให้ใช่ไหมคะ
ยืนสอง สุดท้าย
น้องนิลินกับน้องชมพู่นะคะ
มานี่ก่อนลูก มานี่มานี่มานี่นี่มานี่มานี่ ไอ้ย
โอ้โห
เหมือนวัดกันที่ไซนะคะ
ใช่ใช่ทุกคนพูดมาหมดเลย
ยัง
เดี๋ยวเดินห่างกันหน่อยห่างกันหน่อย ห้ามเข้าใกล้ตรงนี้โอเคเดินเดินเดิน ห้ามเข้าใกล้จนเกินไปนะคะ ยิ่งเดินยิ่งเดินยิ่งใกล้เข้าไปอีก
ยัง
ขับเคี่ยวกันเต็มที่โอ้ น้องที่ได้รางวัลชื่อน้องชมพู่ใช่ไหมคะโอเค รับรางวัลเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรับรางวัลเล ย ก่อนที่จะจากกันไปจากตรงนี้เดี๋ยวให้นะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆฝากช่องทางการติดตามนะคะว่าจะไปติดตามตรงไหนได้บ้างนะคะ
โอเคก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะอะไรนะครับก็ไปติดตามช่องเราได้ที่ 2MadamesTV ใน YouTube นะครับหรือว่าถ้าใน Facebook ก็มีนะครับก็มี 2madam.com นะครับถ้าใครต้องการ อ่านบทความท่องเที่ยวอะไรก็
ค่ะ
ติดตามได้ที่เว็บไซต์ 2madam.com เดี๋ยวใครอยากถ่ายรูปนะคะอยู่ตรงนี้ฉีดยาหมดแล้วไม่กัดนะฮะ
โอเคถ้างั้นก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณแม่แล้วก็คุณน้องมากนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงตบมือให้หน่อยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ มาเร็วเข้ามาเร็วมาเร็ว
เข้ามาค่ะ เข้ามาถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
พร้อมนะ1 2 3เย่นะ1 2 3เย่ เย่โบกมือให้กล้องด้วยลูกหนูออกคลิปกันอยู่ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย